คุณวันนี้ยังไงคะ
ก็ไม่รู้สินะ
จบ
มีผมจริงอ่ะสามารถแบบเอาผมให้กลายเป็นโบแบบดิฉันได้ปะล่ะ
เออ
<laughs>
เฮ้ยสวยอาจารย์สวยอุ้ยแต่จริตมากเลยอะ
ไหนเอานี้ถ่ายหน่อยดิ
อันไหนมา
ถ่ายจากทางนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเคลียร์นี้ก่อน โอ้ย มาอาจารย์จะอัดวิดีโอด้วยไม่ใช่หรอ
ไม่เอาอันนี้ก่อน
ไอวิดีโออันนั้นปลา
เอาถ่ายเดี๋ยวอันนี้ถ่ายเอามาให้ผมยืมถือก่อนนู่นเอาเครื่องนู้นดีกว่าดูเก๋ๆเอาถ่ายภาพนิ่งก่อนนะถ่ายหลายๆรูปหน่อย
อ่ะแล้วก็ปลาอยู่นู่น
อ๋อนี่เสร็จแล้วเหรอ
ใช่เสร็จแล้วค่ะแล้วก็ปลาอยู่นู่น
ทุกคนแป๊บนึงนะจริตกระเทยกว่าจะเสร็จงาน
สวยมากเลย 1 2 3แป๊บนึงนะคะอย่าพึ่งนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูขอบุคคลนะแป๊บนึง ที่สวยอ่ะ แป๊บนึงนะคะทุกคน1 2 3อุ้ยทำไมในกล้องมันหน้าเรียวจังวะ
ไหนดูอ้าวก็ฉันสุดฉันอ้าว
ทำไมในกล้องมันหน้าเล็กจังเลยอ่ะ
อุ้ยพี่ก็จะถ่ายอย่างนี้สิ
ยังไงอ่ะ
ไกลไป
ไกลไปออกมา
มันดูไม่ต้องให้เห็นมือเห็นบอกให้เห็นมือแล้วมันดูวันนี้พี่ก๊อฟต้องคูณ2มาเลย
ให้มันเห็น โอเคมา
พี่ก๊อฟมันไม่ตื่น
คูณ2เลยนะ โอเค มาค่ะ1 2 3โอเค อันนี้บุคคลใช่ไหมบุคคลนะ
ได้บ้างด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงธรรมดาก่อนธรรมดาคูณ2ก่อนโอเค1 2 3ไม่ได้เห็นมือไหนเนี่ยหนูไม่เข้าใจ
ข้างล่างไง
อ๋อโอเค โอเคค่ะ
ไหนดู
เนี่ยนี่คือคูณ2นะ
จะสวยเกือบสวยละ
<laughs> ทุกคนคะเกือบสวยแล้วค่ะ
เนี่ย อันนี้ เนี่ยอันนี้
อ๋อดิฉันปากจะ
เนี่ยอันนี้ตรงๆต้องนั่งตรงอย่างนี้อ่ะ
มาแล้วก็มาคูณ2นะคูณ2นะ อาจารย์แต่มันไม่เห็นนะโน้ตอาจารย์ต้องเอาเข้ามานี้เนอะ
ไม่ต้องมาเที่ยวคอมเมนต์หรอกว่าหนวดเข้มมากหล่อมากกูแต่งแบบเนี้ยสวยกว่าแม่มึง100 เท่าเลย เอาความจริงมาคุยกันแล้วกูแต่งขนาดเนี้ยสวยกว่าแม่มึง100 เท่าเลย
ว้ายตายแล้วเจ๊
เอารูปโปรไฟล์แม่มึงกับกูมาเทียบกันได้เลยอ่ะพูดเอาความจริงคุยกัน
นะคะ
อ่ะต่อให้แบบมีหนวดเข้มอะไรอย่างเงี้ยถ้ากูแต่งลุคเนี้ยสวยกว่าแม่มึง100 เท่าเลย
แล้วถ้าแต่งผู้ชายก็หลอกกันด้วยจบ
เออ นะคะสวยกว่าพ่อมึงด้วยเพราะบางทีพ่อมึงก็แอปแมนจริงๆก็คือพ่อมึงก็เป็นแบบเดียวกูนี่แหละ
1 2 3นั่นแหละค่ะจริตจะได้มา จริตจะได้มาค่ะคุณขาอาจารย์ต้องเอามือนี้เข้ามานิดนึงไอ้มือนั้นที่มืออย่างเงี้ยเพราะว่า1 2 3มาค่ะ ดีค่ะ แต่ขอบุคคลนะบุคคลนะบุคคล
<laughs> ก็เมื่อกี้ไม่บุคคลไปละ
โอ๊ยฉันเกลียดมากแต่ละอย่างแต่ละที
มันต้องมองกล้องพี่ก๊อฟมันไม่สวย
อ่ะมา ก็อาจารย์ไม่มองกล้องอ่ะ
นี่เอาแบบนี้เอาจังหวะให้มันสวยๆสิพี่ก๊อฟนับหน่อยแบบ
เอาเหรอโอเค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 งั้นเอาบุคคลนะคะคูณ2แล้วนะคะพร้อมค่ะ1 2 3ปึ้งมาค่ะดีค่ะ1 2 3ปึ้งจริตผมคุยโทรศัพท์1 2 3ปึ้งดีค่ะดีค่ะ1 2 3ปึ้งยิ้มค่ะ1 2 3นั่นแหละค่ะ
อย่ากล้องอย่าต่ำ
ดีค่ะ1 2 3ปึ้ง
อย่าต่ำที่อย่าต่ำ
อะไรไกลต่ำล่ะ
หมายถึงพี่ก๊อฟอย่าต่ำ
อย่ายิ้มเยอะค่ะเดี๋ยวเลี้ยงออก1 2 3นั่นแหละค่ะ ให้มันจริตจักก้านเหมือนคนคุยโทรศัพท์มืออาจารย์อัดวิดีโอเดี๋ยวจะไม่มีเวลา
ใช่เดี๋ยวจะอัดขายปลาก่อน
เดี๋ยวจะไม่มีเวลาเดี๋ยวสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี2003จ้าสวัสดีค่ะสดใสค่ะวันนี้ยิ้มที่สดใสใช่ค่ะ แม่ใส่คอน <laughs> ไม่ใส่โอ๊ย จะใส่คอนแทคทำไมเขาทำเลสิกแล้ว
ไม่สวยไปอยู่ข้างนอกค่ะ
ตาหวานยิ้มหวานขอบคุณค่ะแต่งสวยก็งั้นๆนะคะดิฉันสามารถแต่งคนให้สวยได้ค่ะจากคนไม่สวย
ว้าย ทุกคนเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะจ๊ะอัดอันนี้ก่อน